สวัสดีค่ะอาจารย์อุ๋มนะคะ ในช่วงเวลานี้อาจจะเห็นว่าหลายๆคนอาจจะมีความเครียดเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะมีภารกิจอะไรเยอะแยะมากมาย รวมทั้งอากาศร้อนๆแบบนี้หลายๆคนอาจจะเริ่มแบบว่าใจเริ่มไม่เป็นสุขนะคะ อาจารย์อุ๋มก็มี ห้า วิธีค่ะ ที่จะมาดูแลใจให้เป็นสุขมากขึ้นค่ะ เริ่มจากวิธีที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือว่าใช้เวลา ที่มีคุณภาพนะคะ ที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างนะคะ เราทำอะไรบ้าง เช่นอาจจะไปกินข้าวกับเพื่อนนะคะ ไปกินข้าวกับคนในครอบครัว หรือไปทำกิจกรรมต่างๆ กับคนในครอบครัวกับเพื่อนก็ได้ ซึ่งกิจกรรมแบบนี้เวลาที่เราไปทำอะค่ะ เราอาจจะได้มีช่วงเวลาในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ดีๆร่วมกันนะคะ ได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆ หรือจากคนในครอบครัว ก็ทำให้สุขภาพใจเราดียิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวิธีที่สองนะคะ ก็คือการทำร่างกายให้แข็งแรงกระฉับกระเฉงนะคะ ไม่ว่าเราอาจจะไปวิ่งหรือว่าไปออกกำลังกายต่างๆนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีทำแบบนี้ค่ะ จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเป้าหมาย และเราก็อยากจะไปพิชิตเป้าหมายแบบนี้ให้สำเร็จ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเสริมสร้างการรับรู้คุณค่าในตนเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวิธีที่สามนะคะ ก็คือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ในวันนี้ ทุกท่านได้ลองที่จะทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆกับชีวิตหรือยัง หางานอดิเรกใหม่ หา หากิจกรรมใหม่ๆทำ บางคนอาจจะไปทำกับข้าวนะคะ หรือว่าไปเรียนรู้ทักษะพิเศษ เรียน เอ่อ ทางด้านภาษาอะไรเงี้ย เวลาที่เราไปทำทักษะใหม่ๆ เราก็จะได้รู้จักคนใหม่ๆ และได้เกิดเป้าหมายชีวิตใหม่ๆเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ค่ะ ก็จะช่วยทำให้จิตใจเราหรือว่าสุขภาพใจเราดียิ่งขึ้นได้ค่ะ สำหรับวิธีที่สี่นะคะ คือรู้จักให้และเมตตากับคนอื่น เวลาที่เราให้อะไรกับใครก็ตาม เราเป็นไงคะ เราจะรู้สึกดีกับตัวเราเองมากขึ้น เช่นบางท่านอาจจะรับตังคนอื่นนะ หรือไปช่วยเหลือกิจกรรมคนอื่น หรือแม้กระทั่งเราไปเป็นจิตอาสาก็ตาม เวลาเราทำกิจกรรมแบบนี้เป็นไงคะ ใจเราก็จะรู้สึกมีความสุขมากขึ้นค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ห้า คือมีสติอยู่กับปัจจุบันนะคะ หลายๆคนอาจจะ เอ๊ะ เราจะต้องมีสติอยู่กับปัจจุบันยังไง จริงๆก็คือรับรู้และลึกรู้ว่าขณะนี้เราทำอะไรอยู่นะคะ เช่นตอนนี้เรากำลังอ่านหนังสือ ตอนนี้เรากำลังฟังเพลง ตอนนี้เรากำลังขับรถค่ะ เวลาที่เรามีสติกับปัจจุบันก็ทำให้เราไม่ เอ่อ คิดไปนู่นไปนี่หรือคิดฟุ้งซ่านไปไหน แต่เราจะทำให้เราจดจ่ออยู่กับงานเหล่านั้นได้ดียิ่งขึ้น เวลาที่เราทำแบบนี้ค่ะ เราก็จะไม่รู้สึกเครียดนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจตนเองได้ยิ่งขึ้นนะคะ และท้ายที่สุดถ้าเราทำทั้งห้าวิธีเลยนะคะ ก็จะทำให้สุขภาพใจเราดีค่ะ